หมีหมีหมี นี่กระเป๋าใบเนี้ยมันเรียกชื่อแกอะ
ไอชอบอะยิ้มแย้มเสื้อตัวเนี้ยก็ทำมาเพื่อแกเลยนะ
อุ๊ย จัดไป
ยิ้มแย้มยี่ห้อนี้ดีปะวะ
ลอดเลยล่ะ
โอ้ยจริงเหรอเอาด้วยเอาด้วย ยิ้มแย้ม อันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ Protex Intimate สบู่เหลวสำหรับจุดซ่อนเร้นน่ะ
ต้องใช้ด้วยเหรอ แค่น้ำเปล่าก็พอแล้วมั้ง
นี่ แค่น้ำเปล่าอ่ะ ไม่พอหรอกจ้ะ น้องสาวของเราอ่ะมีค่า pH เป็นกรดอ่อนๆ นางเลยต้องการ Protex Intimate ที่จะช่วยรักษาสมดุลความเป็นกรดไว้ และตัวเนี้ยยังช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยนะหมีเลิศเชื่อฉันสิ
เฮ้ย งั้นฉันลองบ้างดีกว่า
แน่ซื้ออีกแล้ว ของเก่าอ่ะยังอยู่ในถุงอยู่เลย
เปล่า คือว่าของยิ้มแย้มอะเขาฝาก เดี๋ยวเขาก็มาเอา
อ๋อเหรอ
อืม
สาวๆจ๋าแค่น้ำเปล่ามันไม่พอหรอกนะคะ ใช้ Protex Intimate ทุกวัน รักษาสมดุลของน้องสาวกันนะ
จริงอะ
เทรงเทรง